ดีครับทุกคน แล้วตอนนี้ผมก็อยู่ใน map เก้าสิบเก้า คืนเหมือนเดิมนะครับ แล้วตอนนี้เนี่ยผมกำลังนั่งรออีก หก นาทีให้เกมเนี่ยอัปเดต แล้วผมจะไปเข้าเล่นปาร์ตี้อัปเดตให้ทุกคนดูนะครับ เอาเป็นว่าเราตัดไปตอนช่วงที่เราเข้าเกมได้แล้วเลยดีกว่านะครับ เจอกัน เอาล่ะ อัปเดต พร้อม เฮ้ย มี cutscene มาก่อนด้วย อ๋อ เพราะว่ามันอัปเดตแล้วเนาะ นี่ก็ถึงเวลาแล้วนะ รอมานานแล้ว เอาอีกวันนี้มีอะไรขายมั่ง วันนี้เหรอ วันนี้มีโรตีสายไหม หรือว่าจะเอาถั่ว พี่ขายหมดอ่ะ ผมผมมีตังค์อยู่เนี่ย เท่าเนี้ย หนึ่งบาท อืม งั้น เอานี่ไป อันนี้คืออะไรพี่ อันนี้คือจานไว้วางถั่ว ถ้ามีตังค์ก็มาซื้อถั่วทีหลังแล้วกัน เอ้าพี่แค่นี้เองเหรอ อันนี้ภาคมั่วนะ อ้าว อันนี้คือ โอ้ ที่เห็นเห็นเนี่ยน่าจะมีคล้ายๆดอกไม้ข้างหลังใช่ไหมอุ้ยแล้วมีนี่ด้วยนะ มีสิ่งนี้ด้วยนะ มีเรียกว่าอะไรนะ อืม รูปภาพปะใช่ป่ะเมื่อกี้เห็นเขาถืออยู่ นี่นี่รูปภาพรูปภาพ มีต้นเห็ดด้วยทุกคนตรงนี้ เฮ้ย เอาว่ะ เพื่อนดำกับเพื่อนแดง best friend forever อัปเดตของตกแต่ง อัปเดตการตกแต่งนะ อันนี้เราก็ไม่มีเพื่อนเหมือนเช่นเคยนะ เราก็เข้าไปคนเดียว <laughs> Let's go โอ้โห คิดว่ามันจะไม่ส่งเข้าเกมแล้ว นั่งรอโคตรนาน แสดงว่าคนคนรอเยอะเนาะ เดี๋ยวเราเก็บบูปินพวกนี้มาก่อนดีกว่าเนาะ อาจจะมีของใหม่ๆ อันนี้ก็น่าจะเป็นของเดิมๆเนาะที่เขาแจก เขาจะเสกเท้ากบให้เราด้วย ตั้งแต่มีเกมนี้มาเรายังไม่เคยใส่เท้ากบเลยนะ ไม่มีบุญวาสนากับเขาบ้างสักทีโอ้ยกระโดดสูงขึ้นเยอะ ดีจัดเขาบอกว่าไม่รู้ว่าทำไมเขาถึงคิดว่ารอบนี้เนี่ยเป็น อ่า เวลาที่เหมาะสมกับการใช้เท้ากบ แล้วก็เขาจะแจกปืนด้วยเนาะ ปืนพก ขอบคุณมากที่เข้าร่วมอีเวนต์เรานะ เขาจะเริ่มแจกเพชรแล้วนะ อุ้ย ตั้งแต่วันแรกเลยเหรอ เพชรกำลังจะมาแล้ว โอ้โอ้เราได้มาสี่เม็ดแล้วทุกคน โอ้ทุกคนตรงนี้มันมี บอกว่าสามารถ snap grid snap to grid ก็คือ นี่นี่ทุกคน มันจะมันจะไม่ได้แบบหมุนตามตัวเราแล้วนะ มันจะแบบ fix เป็นเป็นองศาเป็นองศาแล้วก็เหมือนเวลาขยับดูเห็นป่ะ มันจะไม่ได้ smooth ตามเราเพราะว่ามันมันจะเริ่มแบบเป็นช่องๆแล้วอะมันมันจะขยับเป็นช่องๆของมันเนาะสำหรับการวางเฟอร์นิเจอร์เนาะหรือของตกแต่งฐาน ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นปกติเนาะสำหรับเกมสร้างบ้านทั่วๆไปมันมีอยู่แล้วดีเลย เราจะได้วางของได้แบบตรงเป๊ะกันยิ่งขึ้นนะ เมื่อกี้เขาพิมพ์อะไรมาลืมอ่านเลย เมื่อกี้พูดถึงเรื่องวางของอยู่นะ ก็เลยแบบลืมอ่านใส่หมวกหน่อย <laughs> หมวกปาร์ตี้ โอ้โห ตรงนี้สามารถมองได้ทั่วฐานของเราเลย แต่ว่าตรงนี้ไม่ค่อยดี เราขึ้นก้อนหินดีกว่า ก้อนหินน่าจะมองเห็นได้ชัดกว่า เพราะว่าเมื่อกี้มันมีใบไม้บังเราอะโห เราได้เห็นฐานเราแบบ กว้างขวางเต็มตา โอ้เขาแจกเครื่องซักผ้ามาด้วย ตอนนี้เราสามารถเราสามารถซื้อของจำนวนหนึ่งจากพ่อค้าขายเฟอร์นิเจอร์ได้นะ ก็ตามธรรมเนียมของการอัปเดตแต่ละครั้งเนาะเขาก็จะเอาของใหม่ๆมาโชว์เรา แล้วก็เอาพวกของที่กำลังจะเข้ามาในอัปเดตเนี่ยเอามาโชว์เราในปาร์ตี้อัปเดตเนาะก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าเขาจะอัปเดตอะไรมาบ้างแล้วเขาจะกำลังจะแจกเหรียญเพื่อให้เราสามารถซื้อของจากพ่อค้าได้เนาะนี่ก็จะแปลไม่ค่อยตรงเท่าไหร่นะตอนนี้เพราะว่า ตอนนี้กำลังมึนๆอยู่ครับเพิ่งตื่นขอบคุณครับ ตอนนี้เรามีเท่าไหร่ละตอนนี้เรามีหนึ่งร้อยสิบห้าเหรียญแล้วนะเรามีหนึ่งร้อยสิบห้าเหรียญแล้วนะก็น่าจะซื้อของจากพ่อค้าเฟอร์นิเจอร์ได้เยอะเลยแหละเพราะว่าของปกติก็ประมาณห้าเหรียญสิบเหรียญเนาะ Paul Paul the Furniture Trader พาวพาวน่าจะเป็นชื่อของเขาไหมพาวหรือพอลน่าจะเป็นพาวนะแล้วพ่อค้าอยู่ไหนอะแล้วม้าไปไหนอ๋อม้าอยู่ตรงนี้โอ้ทุกคนหน้าหน้าจอนี้เปลี่ยนด้วยหน้าจอ trade ของเปลี่ยนด้วยดูดิทุกคนโอ้โหของใหม่เพียบอะโอ้โหนี่คือของใหม่เพียบๆเลยแบบเยอะจัดเดี๋ยวเรามาไล่ดูดีกว่าว่าไหนของใหม่ของเก่าเนาะส่วนตรงนี้เนี่ยตรงนี้จะเป็นของเก่าหมดเลยนะครับทุกคนจนถึงตรงนี้นะนี่ถังน้ำเนี่ยรู้สึกว่าจะไม่เคยเจอหรืออาจจะมีตั้งแต่แรกอยู่แล้วแต่หาไม่เจอก็ไม่รู้เหมือนกันส่วนอันนี้ของใหม่แน่นอนอันนี้ซื้อมาก่อนอันหนึ่งนี่ม้านั่งเนี่ยของใหม่นี่นี่นี่เรามาดูของใหม่ดีกว่าของเข้าสต็อกทีนี้ไม่ได้เข้าน้อยๆนะทุกคนเข้ามาเยอะมากดูดิตอนนี้เรามีคนเล่นอยู่สิบล้านคนแล้วนะในเกมตอนนี้มีคนเล่นอัปเดตอยู่สิบล้านคนเขาก็จะ drop เพชรขึ้นมาเป็นโบนัสอีกนะมีเพชรเสริมนะรอบนี้จะมีเพชรเสริมเพราะว่าคนเล่นเยอะอันนี้คืออะไรอ่ะอันนี้คือน่าจะเป็นที่นั่งหรือเปล่านี่คือเฟอร์นิเจอร์ทั้งหมดที่ผมเห็นว่าเขาเอาเข้ามาเนาะแต่ไม่รู้ว่ามีเยอะกว่านี้ไหมแต่เท่านี้ก็คือเยอะมากแล้วนะทุกคนแล้วหน้าจอตอนซื้อของจาก trader เนี่ยโหเปลี่ยนใหม่ทั้งแผงเลยแล้วแบบมาขายทีนี่ขายเยอะมากแต่เดี๋ยวต้องไปรอดูในเกมนะว่ามันขายเยอะอย่างนี้จริงๆหรือเปล่าโอ้มีดอกบัวด้วยอ๋ออันนี้คืออะไรอุ้ยทุกคนมีแปรงสีด้วยสามารถเลือกสีได้เราเอาสีเหลืองมาหน่อยแล้วกันแปรงทาสีเนี่ยสามารถทาสีของบางอย่างในฐานได้อ๋อนี่ทุกคนเฟอร์นิเจอร์เนี่ยบางอันเนี่ยมันจะสามารถทาสีได้เนาะเนี่ยมันจะมีให้ขึ้นมันจะมีขึ้นให้เรากด paint ได้เราก็กด paint เลยอ๋อแล้วผ้าตรงนี้จะเป็นเป็นสีขาวเป็นสีเหลืองที่เราเลือกไว้ไงอ๋อทีนี้เราก็จะไม่เราก็จะหมดปัญหาเรื่องหยิบของมาแล้วคนละสีได้แล้วนะ <laughs> แล้วก็จะหมดปัญหาเรื่องการหยิบของมาแล้วแบบสีไม่ตรงสีไม่ตรงใจเรา มันจะมีแค่ของบางอย่างเนาะที่สามารถ paint สีได้โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 ก่อนเดี๋ยวก่อนขอดูจากมุมสูงขอดูจากมุมสูงทุกคนเพชรตกลงมาแล้วว้าวอุ้ยอู้เยอะนะเยอะจัดเยอะจัดเยอะจัดอ้าวนี่ไงค้อน เขาน่าจะให้เรามาแต่เราไม่เห็น วู้ได้เยอะมากได้เยอะมากไม่นับแล้วนับไม่ทัน อ๋อนี่ไงเห็ดที่เขาบอก ครับเลยอุ้ยมีเขียงด้วยโอ้ มีเขียงด้วยทุกคนมีเขียงด้วยนะทุกคนตอนนี้ก็ถึงเวลาที่พ่อครัวของเราเนี่ยจะมี station ทำอาหารที่ดูดีกว่าเดิมแล้วนะ ครั้งที่แล้วนี่ใช้ก้อนหินเป็นเขียงนะ มันมันออกจะดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อ้าวมันมีเพชรตรงนี้สองก้อนโอ้โหทุกคน อย่าละแล้วแล้วเราจะขึ้นไปเอายังไงเนี่ยไอ้เพชรตรงเนี้ย เฮ้ยเสียงอะไร อ๋อบูทแพททุกคนเราจะขึ้นไปเอาไอ้ตรงนี้ยังไงเนี่ย เพชรมันลอยอยู่ตรงนี้สองก้อน อืม อืม เออไม่ถึง เอา ทุกคนเพชรมันลอยอยู่ข้างบน อ่ะอย่างนี้น่าจะได้น่าจะได้ เฮ้ยถึงยัง ถึงแล้วหนึ่งหนึ่งอันโอ้โห โอเคนี่เราเป็นมาริโอนะมาริโอโดดเห็ดนี่มาริโอโดดจากเห็ดนี่โดดเห็ดเก็บโอเค เออได้แล้วโอ้โห เอาล่ะทุกคนดูสินี่นี่คือ item นี่คือของตกแต่งที่เขาอัปเดตมาเนาะแล้วก็ยังมีอีกเพียบเลยนะเดี๋ยวลองมานับดูดีกว่าว่าตอนนี้เรามีกี่ชิ้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อ่ายี่สิบสอง ยี่สิบสามตอนนี้มียี่สิบสามอันนะแล้วก็เราก็ได้สิ่งนี้มาด้วยนะทุกคน แปรงทาสีโอ้ต้นไม้เพชรขึ้นมาอีกแล้วทุกคนต้นไม้เพชรขึ้นมาอีกแล้วทำไมคราวที่แล้วต้นไม้เพชรที่มันขึ้น ในแพบ ต้นไม้เพชรที่มันขึ้นในแมปของผมคราวที่แล้วเนี่ยทำไมมันต้นเล็กจังเลยอะ ทุกคน ทุกคนคือทุกคนช่วยบอกทีว่าตอนนี้เนี่ย เรามีคบไฟอยู่สิบอันใช่ไหม ก่อนหน้านี้นี่มันทำได้แค่แปดหรือเปล่า ใช่ไหม หรือว่าผมคิดไปเองมันทำได้สิบอันอยู่แล้วแต่รู้สึกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันทำได้แค่แปดเองนะคบไฟถ้าเราสามารถกำจัดแครอทได้ในรอบนี้เนี่ยเขาจะเสก admin axe ให้กับพวกเราทุกคนแครอทกำลังจะมาแล้วเราใช้นี่เลย Get ready เตรียมพร้อมให้ดีอัลฟาแครอทกำลังจะมา อัลฟาแครอทมาแล้วทุกคน โอ้ยโอ้ยติดติดติดโอ้ย นี่ นี่ โอ้ย โหมันตีเรามันตีเรารัวๆแล้วเราแล้วเราตีมันตายไงเราตีอัลฟาแครอทเรียบร้อยแล้ว เขาตั้งชื่อให้มันแล้วใช่ไหมมันชื่ออัลฟาแครอทนะทุกคนว่างๆอย่างนี้นี่เราออกไปสู้กับไอ้นี่ดีกว่าเนาะเราไปหา stronghold ดีกว่าเพราะว่าเขาจะเสกขวานแอดมินให้เราแล้วเราเอาขวานแอดมินถล่ม stronghold เลย นี่ไง admin axe แล้วเราใช้ admin axe ถล่มนี่เลยมาแล้ว stronghold เฮ้ยโคตรโหดโคตรอันตรายโอ้โห นี่ไงโคตรโหดโคตรอันตราย นี่ไงโคตรโหดโคตรอันตราย เขาบอกว่าปกติเนี่ยก็จะมีแค่ คนผู้พัฒนาเนาะที่สามารถใช้ขวานอันนี้ได้ แต่ว่าตอนนี้เนี่ย เรา เราเปิดสูตรโกงเราได้มันมา ไม่ เขาบอกว่าแต่ว่าตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขา ซาบซึ้งใจมากที่แบบพวกเรามาเล่นเกมเขาเยอะเขาก็เลยแจกให้เป็นกรณีพิเศษนะ แล้วเราบุกเลย โอ้โหแล้วเราบุกแล้วเราบุกโหดบุกโหด ตายก็เกิดใหม่ตายก็เกิดใหม่นะ คือมัน คือโหมดนี้นี่คือตายก็เกิดใหม่นะเขาเขาจะ respawn เราทุกทุกวัน โอ้ยมองไม่เห็นอะไรเลยมองไม่เห็นอะไรเลยแล้วมองไม่เห็นอะไรเลยไงแล้วมองไม่เห็นอะไรเลยโอ้ย เราห้าวจัด เอ้า เขาน่าจะรู้แล้วนะว่าถ้าได้แอดมินแอคมาเนี่ยเราจะมาฟาร์ม stronghold กัน stronghold มันไม่มีกล่องเพชรอดีรอบนี้โอ้โหจบเลยก็คือเซิร์ฟปาเซิร์ฟสำหรับอัปเดตปาร์ตี้นี่จะไม่มีไม่มีเพชรเนาะล่องลอยไปในอวกาศ ฉันจะพาเธอลอย ลองไปในอวกาศ โอ้ โอ้โหแน่จริงก็บินตามมาสิ นกฮูกมันยังบินตามจิกเราไม่ได้เลยทุกคนเพราะตอนนี้เรากำลังลอยอยู่ไงเรากำลังบินอยู่ เรากำลังปล่อยตัวให้ล่องลอยปล่อยจิตให้ว่างเปล่า ตอนนี้เขาบอกว่าแรงโน้มถ่วงนี้หายไปแล้ว เขาบอกว่าแรงโน้มถ่วงนี้หายไปแล้วนะ โอ้โห แล้วตอนนี้ผมผมล่องลอยไง ผมล่องลอยผมลองบินขึ้นไปให้สูงที่สุดเท่าที่จะทำได้ดีกว่า ไปเลยอ้าว กำลังจะบินเลย ขอบคุณทุกคนที่เข้ามา ร่วมเล่นเกมเขาเป็นเพื่อนสามคนในนิวซีแลนด์ไม่เคยคิดว่าจะมีต้องสิบล้านคนเนี่ยเข้ามาเล่นเกมของเขานะนี่ของจริงมาแล้วนี่อุ้ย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 รัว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 อุ้ยรัวรัวเลยทุกคนอุ้ยมันยังไม่หยุดมันยังไม่หยุดหยุดยังหยุดยังหยุดยังหยุดแล้วใช่ไหม โอ้ยเพียบเดี๋ยวค่อยนับตอนจบเกมแล้วกัน เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยนับเดี๋ยวค่อยนับนะเดี๋ยวค่อยนับนะเดี๋ยวค่อยนับนะ โอ้โหเยอะจัด เอาเป็นว่าคราวหน้า เอ้าเขาบอกว่าจะมีอีกอีกหน่อยนึงโอ้โห มา <laughs> มาแล้วมาแล้ว มาแล้วว้าว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเล่นเกมนี้ด้วยกันเจอกันครั้งหน้าตอนที่เกมอัปเดตนะเอาล่ะทุกคนตอนนี้ก็กิจกรรมก็น่าจะหมดเป็นที่เรียบร้อยนะเพราะว่าตอนนี้อ่ะเที่ยงคืนห้าสิบห้านาทีแล้วนะครับทุกคนกิจกรรมก็น่าจะหมดแล้วนะเพราะว่ามันเหลืออีกแค่ห้านาที เอาล่ะทุกคนหลังจากจบกิจกรรมไปเนี่ยผมมีเพชรอยู่ทั้งหมดหนึ่งร้อยหกสิบสองเนาะ และตอนเข้าเกมไปเนี่ยผมจำได้ว่าผมมีเพชรหนึ่งร้อยสิบสี่เม็ดแสดงว่ารอบนี้เนี่ยเขาแจกเพชรให้ผมทั้งหมดสี่สิบแปดเม็ดเลยนะครับทุกคนเยอะมากเลยนะ
Nice.
รอบนี้แล้วเรามาดูกันดีกว่าว่าสิ่งที่หลายคนเนี่ยสงสัยแล้วก็ถกเถียงกันว่ามันมีคลาสใหม่มาหรือเปล่าเนี่ยเรามาดูกันให้ชัดเจนเลยดีกว่าว่ามันจะมีจริงๆหรือเปล่านะคลาสใหม่กดเข้าไป ตอนนี้รู้สึกว่าไม่มีคลาสใหม่นะครับทุกคน เพราะว่าถ้ามันมีคลาสใหม่อ่ะ มันจะขึ้นว่า new แล้วก็เครื่องหมายตกใจเป็นสีเขียวๆนะทุกคน แต่ว่ารอบนี้นี่มันไม่มีเลยเนาะ แล้วก็ถ้ามันมีคลาสใหม่มาเนี่ย ส่วนใหญ่เขาจะเอาเข้ามาในสต็อกทั้งหมดเลยเนาะ ให้เราซื้อเล่นได้ในวันแรกเลยเนาะ อัปเดตนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทุกคน เอาเป็นว่าเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับทุกคน บ๊ายบายครับ